แหย่อีกแล้วค่ะ แหย่อีกแล้วจ้า น้องจ๊อบแหย่อีกแล้วค่ะ เป็นคนแหย่ไข่มดแดงเด้อค่ะ แหย่เข้าไป แหย่เข้าไป แหย่ แหย่ไข่มดแดง พุ้น นู่น โอ้ย คือมาเฮ็ดเป็นเบิดแท้นอ ไทบ้านอันนี้ <laughs> ไทบ้านอันนี้ อย่าตกมาใส่หัวแม่บัวเด้อ พุ้น อันนี้รังใหญ่นะคะ ถ้าได้ ถ้ามันไม่หก เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะ ได้บ่ ได้บ่ <laughs> อีกแล้ว บอกอยู่ว่ามาแม่จะมัดให้
ทำไมต้องพูดในกล้องด้วย
โอ้ย ถ้ามันคว่ำแล้วเสียดายตายเลย <laughs> โอ้ย มันสิได้อยู่บ่ละเฒ่าเอ้ย ลงมาหมดแล้วไข่ โอ้ย โอ้ย ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ได้มีแล้วปึกหนึ่ง ไม่ไหว
<laughs> เบิ่งเด้อ เฮ็ดเป็นอีหลีเด้อค่ะ <laughs> ย่านแม่มันกัด เอาทิ้งไปไกลๆ ค่ะ เบิ่ง <laughs> เฮ็ดคือ <laughs> คำบ่เห็นอันนี้แม่มันกัดค่ะ <coughs> ต้องตบให้มันไต่ลงค่ะ ตบให้มันไต่ลงใกล้ถัง ได้เยอะอยู่ค่ะ
ไม่จังเลย ไม่จังเลย